สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน My New Normal นะครับ วันนี้ผมก็นั่งคิดทั้งวันว่าถ้าจะพูดเรื่องอะไรก็ตามต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ ที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ uh, the landscape of new new normal the landscape of value จะพูดเรื่องอะไรต่อดี ผมก็นั่งคิดอยู่ทั้งวันแหละครับนะครับก็จะได้หาคอนเทนต์เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่จริงๆมันมีองค์ความรู้หรือว่ามีความคิดเป็นพื้นฐานอยู่ละ จริงๆ สิ่งที่ผมพูดในในคลิปหรือในคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ย จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องเก่าแก่ที่ผ่านมาในหลายๆ ปี อาจจะเป็น สิบ ปี แต่มันไม่มีโอกาสมา integrate มันไม่มีโอกาสออกมาที่จะมา plug in เข้าไปนะครับ จริงๆ ประเด็นวันนี้เพิ่งคิดออกเมื่อสักครู่นี้เอง อ๋อ ผมรู้ละ ถ้าเราจะพูดถึง landscape ของ new normal แล้วสิ่งที่ new normal จะเกิดขึ้นเนี่ย องค์ประกอบมันก็คือดิจิทัล ถ้ามันจะมีดิจิทัล ดิจิทัลในอดีตกับดิจิทัลปัจจุบันแตกต่างกัน ด้วยการพัฒนาของของเทคโนโลยี ผมบอกว่าดิจิทัลในยุคนี้มันเป็นดิจิทัลในหลาย ๆ รูปแบบ digital life digital business แล้วก็ digital economy ซึ่งเป็น economy ในเป็นเศรษฐกิจในยุคใหม่ แต่มันไม่ได้ที่ผมบอกเสมอไงว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นดิจิตอลทั้งหมด แต่ดิจิตอลจะช่วยเรา ช่วยเราให้ได้มีความสะดวกเพิ่มมากขึ้น ดิจิตอลกินไม่ได้ ผมบอกแล้วมันกินไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีดิจิตอลเรากินได้ช้า เรากินได้น้อย หรือต้องรอนานกว่าจะได้กิน กว่าจะได้ใช้ แต่พอมีดิจิตอลปุ๊บ เราได้กินเราได้ใช้ ด้วยอะไรก็ตามที่มันถูกลงประหยัดลง เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้ดิจิตอลมันมันมันหายไปมันผมไม่ได้บอกว่ามันหายไป ดิจิตอลมันไม่ได้ทำให้กายภาพหายไป ดิจิตอลไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจดั้งเดิมหายไป เศรษฐกิจดั้งเดิมไม่ยังคงอยู่นะครับ เศรษฐกิจดั้งเดิมคือที่ดินแรงงานเครื่องจักรเงิน พอมันเป็นดิจิตอลปุ๊บมันไม่มีที่ดิน พอเป็นดิจิตอลปุ๊บมันไม่มีแรงงานไม่มี เอ ไอ เครื่องจักรก็ไม่ต้องใช้ เงินอาจจะเป็นดิจิตอลหยวนบิตคอยเงินแบงก์ก็จะหายไป หรือเราใช้ไอไอตัว mobile money ถูกไหมครับ แต่สุดท้ายทั้งหมดที่เขาทำน่ะไอ้ที่มันเป็น digital platform ทั้งหลายก็ทำมาน่ะเขาทำมาเพื่อให้เราได้ได้เข้าไปกินเข้าไปใช้กายภาพ physical ดั้งเดิมที่ทำให้มนุษย์คงอยู่ได้ เพื่อนๆครับ พี่น้องครับ ดิจิตอลกินไม่ได้ครับ เพื่อนๆครับ พี่น้องครับ ดิจิตอลทำให้เราสร้างบ้านไม่ได้ครับ ดิจิตอลมันไม่สามารถกันลมกันหนาว พี่น้องครับ ดิจิตอลมันไม่ใช่ยารักษาโรคดิจิตอลแทนได้อย่างเดียว แทนเรื่องข้อมูลข่าวสาร อันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกที่ผ่านมาเนี่ยมัน based on incomplete information เพราะฉะนั้นพอมันเป็นยุคใหม่ เป็นยุค digital transformation เศรษฐกิจก็ยังคงเดิม มนุษย์ก็ยังเป็นคนเดิม การตัดสินใจก็ยังยังเป็นการตัดสินใจแบบเดิมอยู่ก่อน ดิจิตอลเข้ามาช่วยทำให้การตัดสินใจนั้นมันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ผม based on การตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในโลกของเราเนี่ยแบ่ง Product หรือ Service เนี่ยเป็นสองอย่าง Physical Product กับ Digital Product ถูกไหมครับ ถ้าเราลองนึกดูนะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Digital Product เนี่ยเราหรือ Service ที่เป็นดิจิทัลเนี่ยคุณสามารถจ่ายตังค์ปุ๊บคุณรับได้เลย อย่างซื้อหนังสือออนไลน์เงี้ยคุณรับได้เลยถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณต้องการซื้อหนังสือ physical หนังสือเป็นเล่ม คุณก็ต้องให้เขามาส่ง หรือไม่คุณก็ต้องไปซื้อที่ร้านถูกไหมครับ หนังสือกับอีบุ๊กมันให้คุณค่าเดียวกันคือให้ content เพียงแต่ content มันอยู่บน media ไหน media ที่เป็น physical หรือ media ที่ที่เป็นเป็นอ่าเป็นดิจิตอลผมว่าอันนี้แหละครับคือคือประเด็นที่ที่เราต้องเข้าใจว่าอันไหนเป็น digital value อันไหนเป็นเป็นเป็น physical value แล้วเวลาเรา consume จากหนังสือเล่มที่มันเป็นกายภาพเนี่ยเรา consume content นะแทนที่จะเป็นหนังสือกลายเป็นจอแท็บเล็ตเราก็ consume content หนังก็เหมือนกันครับ หนังก็เหมือนกันเมื่อก่อนไปดูที่โรงตอนนี้สตรีมมิ่งก่อนจะมามีสตรีมมิ่งก็มามี Blu-ray มี home theater มีอะไรต่างๆ มากมาย มันทำให้เราไม่จำเป็นต้อง physically กายภาพไปดูที่โรงหนัง อันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ที่ทำให้ดิจิตอลเข้ามามีบทบาทถูกไหมครับ แต่ความเป็นดิจิตอลอย่างเดียวไม่พอถูกไหมครับผมยังนึกถึงเรื่อง โฟร์ พี นะ โฟร์ พี อ่า Product Price Place ไอ้คำว่า place เนี่ยนะครับ place place นี่คือกายภาพนะครับ place นี่มันเป็นกายภาพที่เราคิดว่าเราเราจะต้องเรียกว่าอ่าอิง เราคิดว่าเราจะต้องอิงอยู่กับมัน ใช่ไหมครับ เพราะว่า ในอดีตเนี่ย เราไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องเจอหน้ากัน เจอหน้ากันบางครั้งเราไม่ได้มีธุรกรรมเราครับ เราสื่อสารข้อมูลกัน อยากเจอหน้า อยากซื้อขาย อยากสัมผัส อยากคุย วันนี้วันนี้สิ่งที่มันทำให้โควิดเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย มันทำให้เราเกิดเขาเรียกว่าเป็น social distancing ที่ผมพูดอยู่เป็นประจำเลย เห็นไหมครับว่าว่า ว่ามันทำให้ดิจิทัลเข้ามามีบทบาท เพราะฉะนั้นการที่ดิจิทัลหลาย ๆ อย่างเข้ามาปึ้งเนี่ยปุ๊บเนี่ย Platform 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 จะเป็นดิจิทัล Platform มันทำให้คนเนี่ยมาเจอกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันมาแชร์กัน สมัยก่อน Platform เราก็มี physical platform ก็คือตลาด ทำให้คนมาเจอกัน มหาวิทยาลัยโรงเรียนก็เป็น physical platform ทำให้ครูกับนักเรียนมาเจอกัน ห้างสรรพสินค้าเป็น physical platform ทำให้ ผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกัน กีฬานี่ยังไม่รู้ เพราะกีฬานี่เป็น physical ล้วนๆนะครับ นะเพียงแต่ว่าเราต้องไปดู แต่ถ้าเราไม่ไปดู เราดูการถ่ายทอดสดไลฟ์นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เวลาแข่งขันคงแข่งขันแบบเป็นดิจิทัลไม่ได้ ประมาณอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในในความหมายที่ผมแฝงอยู่ว่าวันนี้ผมอยากจะพูดเรื่อง Platform เนี่ยภายในระยะเวลาที่ผมมีอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่า Platform มันเป็นสิ่งที่เราทำให้เราสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน สามารถที่ทำให้เรามาแชร์กัน เพื่อเกิดการตัดสินใจ ผมกำลังจะบอกว่า ใน new landscape นะครับใน landscape of new normal หรือ landscape of value วันนี้คุณจะสร้าง value อันไหนอย่างไหน คุณต้องการ Platform ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน คุณต้องการ Platform ในการที่จะ sharing ทำ inter ทำ transaction อะไรต่างๆนะครับ อันนี้แหละครับจะเป็น new new normal อาจจะเป็น new economy นะครับ จะเป็น new thinking แต่กระบวนการการสร้าง value จะเป็นตัวเดิม เมื่อกระบวนการการสร้าง value คุณนั้น คุณมี information ใหม่ คุณสามารถตัดสินใจด้วย information ที่ ที่ถูกต้องแม่นยำ match กัน จริงๆ Platform เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการ match กัน ผมว่ามันเป็นมากกว่าการมา matching กัน ใช่ มันเอาคนสองคนมาเจอกัน แต่รูปแบบของข้อมูลที่แชร์กัน แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ผมว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า ว่าคู่ที่มาเจอกันเนี่ยเขาจะแชร์ข้อมูลอะไรกันก็ตรงนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแล้วมันแชร์กันด้วยดิจิทัลเทคโนโลยีดิจิทัล Platform แทนที่ต้องไปเจอหน้ากันแล้วแลกเปลี่ยนกัน แทนที่จะต้องเจอกันเอาสตังค์แบงค์เอาสตังค์เหรียญมาเจอกัน คุณผ่านออนไลน์ เนี่ยหลักการ ของ Platform ที่จะเอามาใช้ใน landscape ของ New Value Landscape ของ New Platform นะครับของ New New Value นะครับ เพราะฉะนั้น Platform Thinking ก็ถือว่าเป็น base อันหนึ่ง ของ Digital Transformation และ Platform Thinking เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น Framework อันหนึ่งนะครับของ the landscape of value landscape of new normal เพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องรวดเร็ว และสามารถที่จะเข้าถึง และใช้ดิจิทัลนั้นสร้างคุณค่าเชิงกายภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งสำคัญ เราไม่มี เราไม่มี pure digital economy เรามีดิจิทัลต้องคู่ไปกับ physical เสมอ นะครับ เพราะว่าเรายังต้องกินต้องใช้บน physical ดิจิทัลมีไว้เพื่อตัดสินใจ นะครับสนับสนุนการตัดสินใจดิจิทัลกินไม่ได้ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถที่จะเสพนะครับ เสพข้อมูลดิจิทัลสามารถทำให้เรามีความสุขได้ สามารถที่จะทำให้เราเสพได้ แทนที่เราจะเสพจากกระดาษ เสพจากไปเสพที่โรงหนัง มันสามารถเสพผ่านมือถือ สามารถเสพผ่าน ห้องดูหนังในบ้านเราได้นะครับ นี่คือความหมายของของคำว่า platform thinking และ Platform นี้จะต้องเป็น digital platform คู่ไปกับ physical platform ในอนาคต ใน landscape of new normal นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าใน My New Normal ครับ